ก็ตัวเนี้ยจะทำให้หน้าเราเนียนนิ่มนวลสวนสลายหน้าอ่อนลงสิบปีใช้เป็นประจำหน้าอ่อนลงสิบปีอย่าลืมนะคะทำให้หน้าตึงภายในหนึ่งนาทีแล้วเราใช้ตัวนี้ทำให้หน้าตึงภายในหนึ่งนาทีเห็นไหม สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าแล้วนะคะเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะตั้งแต่เริ่มมาใช้ครีมตัวนี้ได้เดือนเดือนกับห้าวันนี่แหละสวยเห็นไหมนี่ผู้เปลี่ยนไปเออสวยจริงๆนะจะบอกให้ เนี่ยมีแฟนคลับบอกสวยตรงไหนก็ตรงที่มันสวยแหละค่ะหัวจดเท้าเลยเห็นไหมเห็นไหมหัวจดเท้าเลยค่ะหัวจดเท้าเลยจะให้ดูเห็นไหมตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะสวยมากจะบอกให้ไม่ได้หลงตัวเองนะมันเรื่องจริงนะขนาดผัวยังบอกเลยเห็นไหมตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปี หนีบใส่ปหนีบหนีบอีปี หาเด็กดักเลย ปูหนีบอีปีอีปีอีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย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 ไอเลยมาซอยน้องแน่ปูหนีบอีปีอีปีอีปีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปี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 ปีเจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ตอนเด็กน้อยคอยชื่อยายชม พอคอยเท่ามาคอยชื่ออีปี เพราะว่าหยังหูบอเพราะว่าคอยเป็นคนตัวดำแต่คอยก็ภูมิใจ มื้อนี้บ่ได้ไปเที่ยวเพราะเป็นโควิด ก็เลยอยู่บ้านมีเวลา สิไปขุดปูกลางต้งนา ขุดไปขุดมา มันเกิดอีหยังขึ้นนอ ปูนี่ปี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 เจ็บหลายปูนี่ปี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 เจ็บหลายปูนี่ปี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 เจ็บหลายไอายแน่มาซอยน้องแน่ ปูนี่ปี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 เจ็บหลายปูนี่ปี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 เจ็บหลายปูนี่ปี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 เจ็บหลายพ่อใหญ่ปีเตอร์มาช่วยน้องแน่ ปูนี่ปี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 เจ็บหลายปูนี่ปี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 เจ็บหลายปูนี่ปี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 เจ็บหลายจัดเสื้อดีๆก่อน ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่ปีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูนี่ปีปีอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูนี่ปีปีอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายอุ้ยลืมสังทาก่อน มองเห็นไหมคะ เต้นแล้วนะปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เจ็ หลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายไอ้เอ้ยมาซอยน้องแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบปีอีปีได้สิคะแล้วจะเป็นอะไรเบอร์เห็นบ่มีแฟนคลับบอกสวยตรงไหนก็ตรงที่มันสวยแหละค่ะหัวจดเท้าเลยเห็นไหมเห็นไหมหัวจดเท้าเลยค่ะหัวจดเท้าเลยจะให้ดูเห็นไหมตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะสวยมากจะบอกให้ไม่ได้หลงตัวเองนะมันเรื่องจริงนะขนาดผัวยังบอกเลยเห็นไหมตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปี หนีบใส่ปะหนีบปะหนีบอีปี